1 2 3 3 3 3 3 1 2 3 3 3 3 3เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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  3 3 3 3 3 3 3 3 3.
ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใคร จะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าจี แม่รักเหลือตันน้องเอ๋ยมามันเอา
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตาพลอยพารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึง อาจิน
ชอบไหมชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคา รักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกกลิ้งไม่จริงดังว่าจาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา ชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าแล้วชอบมาชอบมา ชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ลันลันลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าแล้วชอบมาชอบมา ชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตา แล้วชอบไหมล่ะ ไม่ลันลันลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเพลอถึงมา